หลังจากที่พระเอกจัดเตรียมเซอร์ไพรส์เพื่อขอนางเอกแต่งงานอีกครั้ง โดยในครั้งนี้เขาก็ได้ใช้แหวน ประจำตระกูลในการขอแต่งงาน แต่ว่านางเอกกลับอ้ำอึ้ง และก็ปฏิเสธการขอแต่งงานของเขา พระเอกนั้นก็ถึงกับช็อกแล้วก็ ถามนางเอกว่าทำไมถึงไม่ ยอมรับคำขอแต่งงานของเขา เขาทำอะไรให้นางเอกไม่พอใจหรือเปล่า นางเอกก็เลยบอกว่าเธอไม่ สามารถอธิบายให้ฟังได้ พระเอกก็เลยไม่เข้าใจและถาม นางเอกอีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่นางเอกก็ได้บอกว่าอย่าเพิ่งถามเธอตอนนี้ แล้วเธอก็ขอตัวกลับไปอยู่ที่บ้านของเธอก่อน ทิ้งให้พระเอกยืนงงด้วยความสับสนอยู่คนเดียว ส่วนทางด้านอสุมานตอนนี้ เธอก็ได้นอนเศร้าอยู่ที่เตียงนะครับ โดยที่มีเดนิสแล้วก็ฟาโทสคอยดูแลอยู่ เดนิสนั้นก็สงสัยสาเหตุที่ ทำให้อสุมานคิดสั้น และเขานั้นก็คิดว่าเขาน่าจะมี ส่วนที่ไม่ยอมรับรักจากอสุมาน ฟาโทสก็เลยบอกว่าเรื่องแค่ นั้นน่าไม่ทำให้อสุมานคิดสั้นหรอก มันอาจจะมีเหตุผลอื่นรวมอยู่ด้วยก็ได้ เพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้เธอก็มีปัญหากับนางเอก เดนิสได้ฟังก็เลยเข้าใจมากขึ้น และก็ได้ขอตัวกลับ แล้วหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ มาถึงที่บ้านแล้วก็นั่งคุยอยู่กับฟาโทส นางเอกนั้นก็เสียใจมากที่เธอต้องเลือกทำแบบนี้ ทั้งที่ในใจของเธอก็รักพระเอกอย่างมาก แต่ว่าเธอก็ไม่สามารถตอบ รับและอยู่เป็นคู่รักกันได้ เพราะว่าเธอก็ไม่สามารถปล่อย ให้อสุมานติดคุกได้เหมือนกัน ฟาโทสนั้นก็เห็นใจนางเอก อย่างมากที่ต้องมาเจอกับเรื่องเลวร้ายแบบนี้ พระเอกก็ยังคงนั่งเครียดและกินเหล้าอยู่คนเดียวเงียบๆ จนแม่ของพระเอกก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วนางเอกไปไหนล่ะ พระเอกก็เลยบอกว่านางเอกกลับไปอยู่ที่บ้าน แม่ของพระเอกก็เลยถามว่าเขา กับนางเอกเลิกกันแล้วหรอ พระเอกก็ตอบไปว่า เปล่านางเอกแค่อยากอยู่คนเดียวในตอนนี้เท่านั้น แล้วพระเอกก็เลยถามแม่กลับว่า เธอได้พูดหรือว่าทำอะไร ให้นางเอกเสียใจหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดทำแบบนั้น เขาจะไม่ยอมให้อภัยแม่แน่ๆ แม่ของพระเอกก็เลยบอกว่าเธอยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ นี่มันเป็นปัญหาของพระเอกกับนางเอก แล้วเธอเองก็มองว่านางเอก ไม่คู่ควรกับพระเอกเท่าไหร่นัก ถ้าเกิดพระเอกต้องการจะหย่ากับนางเอก เธอจะช่วยหาทนายให้ นางเอกนั้นก็ตอบกลับทันทีนะครับว่าไม่ เขาจะไม่หย่ากับนางเอกเด็ดขาด และเขาเองก็จะหาทางแก้ไขปัญหานี้ด้วยตัวเขาเอง ในคืนนั้นพระเอกกับนางเอกก็ต่างนอนไม่หลับ พระเอกก็สับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับนางเอก ทำไมอยู่ๆเธอถึงเปลี่ยนใจจากเขาไปได้ ส่วนนางเอกก็ได้แต่คิดถึงวันเวลาดีๆ ที่เคยมีกับพระเอกที่ทำให้เธอตกหลุมรัก แต่ว่าในวันนี้เธอจำเป็นจะต้อง ถอดแหวนพระเอกที่สวมอยู่ที่นิ้วของเธอออก แล้วก็กลับไปเป็นแค่คนรู้จักกันอีกครั้ง เพื่ออสุมานน้องสาวของเธอ จากนั้นเช้าวันต่อมานางเอกก็ยัง คงอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่ไปหาพระเอกนะครับ จนอสุมานก็เดินมาหานางเอก แล้วก็ได้บอกว่าเธอไม่สบายใจ ที่เห็นนางเอกไม่มีความสุข เธอรู้ว่าตอนนี้นางเอกรักพระเอกจริงๆแล้ว แล้วเธอก็ไม่อยากจะให้ความรัก ของนางเอกกับพระเอกต้อง มาจบลงแบบนี้เพราะตัวเธอ เธอก็เลยตัดสินใจจะไป รับโทษตามความผิดของตัวเอง เพื่อจะให้พระเอกกับนางเอกยังได้คบกันต่อ ซึ่งแน่นอนว่านางเอกนั้นไม่ยอมเด็ดขาด เธอไม่มีทางให้อสุมานต้องไปติดคุก เธอก็เลยบอกกับอสุมานให้ล้มเลิกความคิดนั้น อสุมานก็เลยยิ่งรู้สึกผิดมากกว่าเดิมไปอีก ก็เลยได้แต่ขอโทษ และก็ขอให้นางเอกให้อภัย เธอด้วยที่เธอทำเรื่องแบบนี้ แล้วทั้งคู่ก็ได้กอดให้กำลังใจกันและกัน ต่อมาเดนิสก็ได้มาที่บ้านของ นางเอกเพื่อจะมาดูว่าอสุมานเป็นยังไงบ้าง นางเอกนั้นก็เลยบอกว่าอสุมานดีขึ้นเยอะ แล้วก็ขอบคุณเดนิสด้วยที่เข้ามาช่วยอสุมานเอาไว้ แล้วนางเอกก็ขอไม่ให้เดนิสบอก เรื่องที่เกิดขึ้นให้กับพระเอกรู้ ซึ่งเดนิสก็ได้รับปากแล้วก็ได้ขอตัวไปหาอสุมานก่อน และในตอนนี้อสุมานก็เอาแต่ เก็บตัวอยู่ในห้องไม่ยอมออกไปข้างนอกเลยนะครับ เดนิสก็เลยเข้ามาปลอบ แล้วก็พูดคุยให้เธอรู้สึกดีขึ้น อาสุมานก็ได้ขอบคุณเดนิสที่ห่วงใยเธอแบบนี้ เธอรู้ว่าเธอทำทุกอย่างพังลง เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ เดนิสนั้นก็ได้ปลอบใจอาสุมานไม่ให้คิดมาก แล้วเขาก็อาสาออกไปชงชามาให้กับอาสุมานต่อ ซึ่งทันใดนั้นเองอยู่ๆพระเอกก็มาหานางเอกที่บ้าน เขานั้นก็เลยงงว่าทำไม เดนิส ถึงมาอยู่ที่นี่ แต่ว่าเขานั้นก็ยังไม่พูดอะไรนะครับ แล้วเขาก็ได้ขอเข้าไปคุยกับ นางเอกเป็นการส่วนตัวหน่อย โดยพระเอกก็อยากจะถามถึง เหตุผลที่เมื่อคืนนางเอกปฏิเสธการขอแต่งงาน นางเอกก็เลยบอกว่าเธอยังตอบไม่ได้จริงๆ และก็ขอให้พระเอกเข้าใจเธอหน่อย พระเอกก็เลยบอกว่าเขาอยาก จะให้นางเอกอธิบายให้เขาฟัง เพราะว่าเขาไม่อยากจะเสียนางเอกไป แต่ว่านางเอกนั้นก็ยังไม่ตอบอะไรในตอนนี้ จนฟาโทสก็ได้มาบอกกับนางเอก ว่าต้องไปที่ร้านอาหารได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้มานามิดูแลร้านอยู่คนเดียว พระเอกก็เลยขอตัวกลับไปก่อน และเมื่อพระเอกกลับไป ฟาโทสก็ได้เข้ามาถามนางเอก ว่าทำไมถึงไม่บอกความจริงกับพระเอกล่ะ เพื่อพระเอกจะหาทางช่วยได้ นางเอกก็เลยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าพระเอกเกลียดฮาคานมากขนาดนั้น ถ้าเกิดพระเอกรู้เขาจะต้อง โกรธมากแล้วก็มีเรื่องกับฮาคานอีก ซึ่งมันจะส่งผลมาที่อสุมานด้วย บาโทสก็เลยบอกว่าแต่ เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะ มันจะส่งผลถึงนางเอกแล้วก็ทุกคนด้วย อย่าลืมว่าฮาคานเป็นคนชั่วร้ายมากขนาดไหน นางเอกก็เลยบอกว่าเธออยาก จะลองไปหามูซาเฟอร์อีกครั้ง เพื่อจะได้สืบหาดูคลิปจาก กล้องวงจรปิดเพิ่ม เพื่อจะได้อะไรเพิ่มเติมขึ้นมาบ้าง นางเอกกับฟาโทสก็เลยรีบมุ่ง หน้าไปที่บ้านของมูซาเฟอร์ในทันทีครับ แล้วนางเอกก็เลยพยายามถามมูซาเฟอร์ แต่ว่าเขาเองก็ยังไม่ยอมตอบอะไรนางเอก นอกเหนือจากให้นางเอกทำ ตามที่ฮาคานบอกเท่านั้น นางเอกก็เลยให้ฟาโทสเบี่ยงเบน ความสนใจของมูซาเฟอร์ไปก่อน แล้วเธอก็แกล้งขอไปเข้าห้องน้ำ เพื่อจะได้ไปหาดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ฟาโทก็เลยแกล้งทำเป็นชวนมูซาเฟอร์คุยไปเรื่อย แล้วก็ให้นางเอกไปค้นบ้านของเขา แต่ว่าสุดท้ายแล้วนางเอกก็ยังไม่เจออะไรเพิ่มเติม เธอก็เลยต้องกลับบ้านไปมือเปล่า และในระหว่างทางกลับ นางเอกก็ได้บอกกับฟาโทส ว่าเธออยากจะไปหาบูรุต เพราะว่าเธอก็เป็นห่วงเขามาก ก็เลยให้ฟาโทสกลับไปที่ร้านก่อน แล้วนางเอกก็ได้ไปหาบูรุตที่บ้านของพระเอก บูรุตก็ดีใจมากที่นางเอกมาหา นางเอกก็ได้บอกกับบูรุตตามตรง ว่าเธอจะไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดเหมือนเดิม บูรุตก็เลยถามนางเอกว่า ทะเลาะอะไรกับพระเอกเหรอ นางเอกก็เลยบอกกับบูรุตว่าเธอ กับพระเอกมีปัญหากันนิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะ แม้ว่าเธอจะไม่อยู่กับบูรุตแต่ ว่าเธอก็ยังเป็นห่วงบูรุตอยู่เสมอ และถ้าเกิดบูรุตอยากเจอเธอ ตอนไหนเธอก็จะมาหาในทันที ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปที่ร้านของนางเอก แล้วก็ได้ขอคุยกับฟาโทส ฟาโทสนั้นก็เลยงงว่าทำไม พระเอกถึงอยากจะคุยกับเธอล่ะ พระเอกก็เลยถามฟาโทสว่า นางเอกได้บอกอะไรเธอบ้างหรือเปล่า ฟาโทสนั้นก็ได้สัญญากับ นางเอกไปแล้วว่าจะไม่บอกเรื่องที่เกิดขึ้น เธอก็เลยโกหกกับพระเอกว่าเธอไม่รู้เรื่อง แล้วนางเอกก็ไม่ได้บอกอะไรเธอด้วย ซึ่งพระเอกนั้นก็ยังไม่เชื่อเพราะ ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่นางเอก จะไม่มีเรื่องอะไรและไม่บอกฟาโทส ครั้งก่อนฟาโทสก็ยังช่วย บอกไม่ว่านางเอกอยู่ที่ไหน ฟาโทสก็เลยบอกว่าครั้งนี้ เธอคงจะไม่มีคำใบ้ให้กับพระเอกอีก มีแต่ขอให้พระเอกนั้นโชคดี ซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ได้กลับมาที่ร้าน พระเอกก็เลยเข้าไปหานางเอกและ บอกกับทุกคนให้ออกไปก่อน เขาอยากจะคุยกับนางเอกเป็นการส่วนตัว นางเอกก็เลยบอกว่าตอนนี้ เธอยังไม่มีอะไรจะบอกทั้งนั้น แต่พระเอกก็ได้พยายามตื้อ ให้นางเอกมาคุยกับเขาให้ได้ และในระหว่างนั้น ฟาโทสก็ได้ผ่านมาเห็นว่า นางเอกกำลังถูกไล่ต้อนจนมุม เธอก็เลยไปกดสัญญาณเตือนไฟไม่ให้ดังขึ้น เพื่อจะให้พระเอกกับนางเอกออกมานอกร้าน แล้วนางเอกจะได้ไม่ต้องตอบคำถามพระเอกต่อ ซึ่งมันก็ได้ผลเป็นอย่างดีนะครับ สุดท้ายพระเอกก็เลยต้อง ยอมกลับบ้านไปก่อนในครั้งนี้ แล้วหลังจากนั้นนางเอกก็ได้เตรียมตัวกลับบ้าน มานามิก็เลยบอกกับนางเอกว่าเย็น นี้จะมีคนจากนิตยสารมาสัมภาษณ์ที่ร้าน แต่ว่าเธอต้องออกไปธุระข้างนอก ก็เลยอยากจะให้นางเอกมาสัมภาษณ์ ที่ร้านคนเดียวได้ไหม นางเอกก็ตอบตกลงนะ ครับแล้วก็ขึ้นรถกลับบ้าน และหลังจากที่นางเอกกลับ มานามิก็ได้โทรไปหาพระเอก ก็บอกว่าวันนี้จะมีคนจากนิตยสาร มาสัมภาษณ์ที่ร้าน แต่นางเอกมาที่ร้านไม่ได้ เธออยากให้เขามาที่ร้าน เพื่อจะให้สัมภาษณ์แทนหน่อย พระเอกนั้นก็ตอบตกลงนะครับ ซึ่งนี่เองก็เป็นแผนของมานามิ ที่ตั้งใจจะให้พระเอกกับนางเอก ได้มาเจอกันที่นี่อีกครั้ง และเมื่อถึงเวลานัดคนจากนิตยสารก็มาที่ร้าน พระเอกกับนางเอกก็มาถึงร้านพร้อมๆกัน พระเอกก็เลยงงว่าทำไมนางเอกมาอยู่ที่นี่ แล้วทั้งคู่ก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นแผนของมานามิแน่ๆ ทั้งคู่ก็เลยต้องรับหน้าคนจากนิตยสารไปด้วยกันก่อนในตอนนี้ พระเอกกับนางเอกนั้นก็ให้ สัมภาษณ์ไปเรื่อยๆจนเสร็จ แล้วคนจากนิตยสารก็กลับไป นางเอกก็ได้ขอตัวเข้าไปเคลียร์ของในครัวก่อน พระเอกก็เลยบอกกับนางเอกว่า เธอจะเดินจากเขาไปโดยที่ ไม่ตอบคำถามเขาเลยใช่ไหม นางเอกก็เลยบอกว่าเธอจะ ให้คำตอบทุกอย่างในวันพรุ่งนี้ ซึ่งพระเอกก็ตกลงตามนั้น และหลังจากนั้นเมื่อพระเอกกลับไปที่บ้าน แม่ของเขานั้นก็ถามว่าเขา ไปเจอนางเอกมาใช่ไหม พระเอกก็บอกว่า ใช่ แม่ของเขาก็เลยถามต่อว่ายัง ไม่ได้รับคำตอบจากนางเอกอีกหรอ ว่าเธอจากเขาไปทำไม พระเอกนั้นก็ไม่อยากจะคุยเรื่องนี้ ว่าแม่ของเขานั้นก็พยายาม เค้นคำตอบจากพระเอกให้ได้ พระเอกก็เลยบอกว่าเขา ไม่อยากจะคุยเรื่องนี้กับแม่ และก็ไม่อยากจะคุยเรื่องอื่นกับแม่ด้วย แม่พระเอกก็เลยหงุดหงิดและ ก็หาว่าเป็นเพราะนางเอกใช่ไหม พระเอกถึงเป็นคนแบบนี้ พระเอกก็เลยตอบกลับ ว่าเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว และเขาเองก็ไม่อยากจะอยู่ใกล้แม่ด้วย ตั้งแต่เกิดเรื่องครั้งนั้นในตอนเด็ก แม่ของเขาก็เลยพยายามบอก ว่าเรื่องมันผ่านไปนานแล้ว เขาน่าจะยกโทษให้เธอได้แล้ว แต่ว่าพระเอกก็ยังไม่ยอมยกโทษให้ และก็ได้ขอตัวไปนอนทันที และในเช้าวันต่อมาพระเอกก็ได้ไปนั่งรอที่ร้านกาแฟเพื่อรอคุยกับนางเอก จนนางเอกนั้นก็มาถึง พวกเขาก็เลยเริ่มคุยกัน นางเอกนั้นก็เลยบอกกับพระเอก ว่าเธอเนี่ยเหนื่อยกับทุกเหตุการณ์ที่เธอเจอมา เธอก็เลยอยากจะจบเรื่องนี้ แล้วพระเอกก็เลยถามกับเธอไปอีกว่ามันจะจบแบบไหน อยากจะเลิกกับเขาหรือเปล่า แต่ว่ายังไม่ทันที่นางเอกจะตอบ อยู่ๆเจ้าหนี้ที่นางเอกเคยไปกู้เงินก็ได้เดินเข้ามาทักทายนางเอก นางเอกก็เลยตกใจมากที่เจอเขาที่นี่ แล้วเขาก็แนะนำตัวแล้ว ก็บอกว่าเขารู้สึกแปลกใจ ที่เห็นพระเอกกับนางเอกแบบนี้ พระเอกก็เลยบอกว่าไม่เห็นแปลกตรงไหน ก็นางเอกเป็นภรรยาของเขา เจ้าหนี้คนนั้นก็เลยถามกับนางเอก ว่าทำไมต้องมาขอความช่วยเหลือจากเขาด้วยล่ะ เพราะว่าพระเอกก็เป็นคนที่รวยอยู่แล้ว พระเอกนั้นก็เลยงงว่านางเอกไปขอความช่วยเหลืออะไรเหรอ เจ้าหนี้คนนั้นก็เลยบอกว่า อ๋อนางเอกมาขอกู้เงินกับเขา ซึ่งเมื่อพูดจบเขาก็ได้ขอตัวกลับ พระเอกก็เลยงงว่านางเอกไปกู้เงินมาตอนไหน แล้วเขาก็โกรธนางเอกมาก ที่ไม่ยอมบอกเรื่องนี้ นางเอกก็เลยบอกว่าเธออยากจะแก้ปัญหาด้วยตัวเธอเองบ้าง มันมีความจำเป็นเธอก็เลยไปกู้เงิน แล้วเธอก็ตกลงจะจ่ายเขาเป็นสามงวด ซึ่งงวดแรกเธอก็จ่ายไปแล้ว แต่พระเอกก็ยังคงไม่พอใจอยู่ดี และก็บอกว่าทำไมการแต่งงานของเขากับเธอมันถึงมีแต่ความลับ และก็เรื่องที่เขาไม่รู้เต็มไปหมด ตอนนี้เขาไม่สนใจแล้วว่า นางเอกจะปิดบังอะไรเขาอยู่ เขาเบื่อที่นางเอกคิดอะไรแล้วไม่ยอมบอก นางเอกก็เลยสวนกลับ มาว่าฉันต้องการจะหย่ากับคุณ พระเอกได้ยินก็ถึงกับช็อก แล้วถามว่ามันเป็นสิ่งที่เธอต้องการตั้งแต่แรกใช่ไหม ถึงไม่พยายามแก้ปัญหาด้วยกัน นางเอกก็เลยนิ่งเงียบแล้วก็ไม่ตอบอะไร พระเอกบอกว่า ตกลงงั้นเขาจะหย่ากับเธอ ให้เร็วที่สุดตามที่เธอต้องการ เมื่อพูดจบพระเอกก็เดินจากไป แล้วนางเอกก็เสียใจมาก ที่เธอได้พูดคำนั้นออกไป แม้ว่าเธอจะไม่อยากพูดเลยก็ตาม แต่ว่ามันก็ต้องทำเพื่อจะ ไม่ให้อสุมานต้องติดคุก แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปบอกเอนจิน เอนจินนั้นก็ตกใจมากแล้วก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเขาก็เห็นว่าต่างคนก็ต่างรักกันมาก เขาอยากจะให้พระเอกอย่าเพิ่งยอมแพ้ ให้ลองคุยกับนางเอกก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ แต่ว่าพระเอกนั้นก็บอกว่าเขาคุยกับนางเอกแล้ว แต่ว่านางเอกก็ยังยืนยันว่าจะหย่ากับเขา เขานั้นก็เลยไม่มีทางเลือก และพรุ่งนี้เขาจะไปทำเรื่อง หย่าที่ศาลให้เร็วที่สุด แล้วเอนจินก็เลยบอกว่าวันนี้ พระเอกมีนัดคุยงานกับเพลินนะ แต่มีปัญหาว่าต้องไปคุยที่ ร้านอาหารของนางเอกด้วย พระเอกจะโอเคไหม พระเอกก็บอกว่าไม่เป็นไร แค่คุยงานเองซึ่งต่อมาพระเอก ก็ได้ไปที่ร้านอาหารของนางเอก แล้วก็ได้คุยกับ เพลิน ในระหว่างนั้นนางเอกก็ได้มาเตือนพระเอกเรื่องของ เพลินเพราะว่าเธอก็รู้สึกว่า ต้องมีอะไรอยู่เบื้องหลัง ที่เพลินมาทำธุรกิจร่วมกับพระเอกแน่ๆ แต่ว่าพระเอกก็ได้ถามนางเอกว่าหึงเขาเหรอ เห็นพูดแบบนี้นางเอกก็เลยหงุดหงิด และบอกกับพระเอกว่าแล้วแต่พระเอกจะคิดเลย เธอแค่หวังดีกับพระเอกเท่านั้น เพราะว่าเธอไม่อยากจะ ให้เขาถูกเพลินหลอก ซึ่งเมื่อพูดจบนางเอกก็เดินกลับไป และหลังจากนั้นฮาคานก็ได้มาหาแม่ของพระเอก เพื่อจะไปบอกว่าพระเอกกับ นางเอกจะหย่ากันในวันพรุ่งนี้ และเขาเองก็จะได้สิทธิ์ในการดูแลบูรุต เขาอยากจะให้แม่ของ พระเอกปล่อยให้บูรุตไปอยู่กับเขา โดยฮาคานนั้นก็ได้ขู่แม่ของพระเอกไปอีก ถ้าเกิดไม่ยอมทำตามที่เขาบอก เขาจะเปิดเผยความลับให้กับพระเอกรู้ ว่าพ่อของพระเอกเป็นคนฆ่าพ่อของเขา เมื่อรู้ว่าแม่ของพระเอกนั้น นอกใจไปคบกับพ่อของเขา ซึ่งเมื่อพูดจบฮาคานก็ได้ขอตัวกลับ ส่วนทางด้านของพระเอกเขา ก็ได้เก็บเอาคำพูดนางเอกมานั่งคิด แล้วเขาก็ไปปรึกษากับเอนจิน โดยเอนจินก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่พระเอกก็บอกว่าเขาเชื่อนางเอกนะ เพราะว่านางเอกก็คงไม่พูด เรื่องแบบนี้ขึ้นมาลอยๆแน่ๆ ซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ได้กลับเข้าไปในครัว แล้วฟาโทสก็เข้ามาคุยด้วยคำพูดแปลกๆ จนนางเอกถามว่าอยากจะบอกอะไรเธอหรือเปล่า ฟาโทสก็เลยบอกว่า เธอคิดว่าเธอน่าจะตกหลุมรักทาริกนะ นางเอกได้ยินก็ตกใจมาก ส่วนฟาโทสนั้นก็โล่งใจสุดๆ ที่เธอได้พูดมันออกมาแล้ว ตัดกลับมาที่พระเอกกับเอนจินนะครับ เขาก็ได้คุยงานกันต่อกับ เพลินและพระเอกก็เลยแกล้งบอก ราคาที่เขาจะเสนอในงานประมูลโปรเจกต์แข่งกับ ให้กับเพลิน รู้ ซึ่งหลังจากที่คุยงานกันเสร็จ พระเอกก็ได้กลับไปที่บริษัท ส่วน เพลิน ก็ได้เตรียมตัวกลับเหมือนกัน แต่ว่าในระหว่างนั้น ฮาคานก็ได้โทรมาหา นางเอกที่อยู่แถวนั้นก็เลยบังเอิญได้ยิน เพลินคุยกับฮาคานว่าเธอได้รู้ ข้อมูลบางอย่างที่อยากจะบอก ซึ่งข้อมูลนั้นพระเอกก็ตั้งใจจะให้เพลินได้ยิน แล้วหลังจากนั้นเพลินก็ เลยขับรถไปหาฮาคานทันที นางเอกก็เลยแอบสะกดรอยตามเพลินไป จนพบว่าเพลินแอบนัดเจอ กับฮาคานจริงๆอย่างที่เธอคิด นางเอกก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐาน แล้วก็รีบกลับไปบอกพระเอกที่บริษัท ส่วนพระเอกกับเอนจินในตอน นี้พวกเขาก็ได้รู้ว่าฮาคานนั้นได้ เสนอราคาประมูลไปมากกว่าที่เขาได้บอกกับเพลินเอาไว้ และมันก็เป็นไปตามแผนของพระเอก โดยหลังจากนั้นนางเอกก็ได้มาหาพระเอกที่บริษัท และก็เอารูปที่เธอถ่ายมาให้กับพระเอกดู และพระเอกก็ได้บอกว่าตอน นี้เขารู้แล้วว่าเพลินเป็นพวกฮาคาน แล้วจังหวะนั้นเพลินก็ได้เข้ามาหาพระเอกพอดี พระเอกก็เลยบอกว่าเขารู้ความจริงหมดแล้วนะ และก็ขอยกเลิกโครงการที่ เพลินจะทำกับบริษัทของเขา เพลินได้ยินก็ตกใจมากและก็ เลยบอกว่าเธอทำไปเพราะรักพระเอกนะ พระเอกก็เลยบอกว่าเขาไม่สนใจหรอก และก็คิดว่าดีแล้วที่เดวิดทำให้เขาเลิกกับเพลินไปเมื่อเจ็ดปีก่อน แล้วต่อจากนี้ไปก็อยากมาให้เขาเห็นหน้าอีก ซึ่งเมื่อพระเอกพูดเสร็จ เพลินก็ออกจากห้องทำงาน ของพระเอกไปทันที แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ ขอบคุณนางเอกที่เตือนข่าวเรื่องของเพลิน นางเอกก็ได้ขอบคุณที่ฟังเธอเตือนเหมือนกัน แล้วก็ได้บอกว่าพรุ่งนี้ไว้เจอกันที่ศาลนะ ก่อนที่นางเอกจะขอตัวกลับ ซึ่งหลังจากนั้นในวันรุ่งขึ้น พระเอกกับนางเอกก็ได้ไปที่ ศาลเพื่อจะถามเรื่องหย่าโดย ที่มีฟาโทสเป็นพยานด้วย ศาลก็ได้ถามกับนางเอกว่าแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าจะหย่ากับพระเอก นางเอกก็ตอบนะครับว่าเธอแน่ใจ แล้วศาลนั้นก็หันมาถามฝั่ง พระเอกว่าคุณอยากจะหย่าด้วยใช่ไหม พระเอกนั้นก็หยุดคิดอยู่สักพัก ก่อนที่จะลุกขึ้นมาตอบว่าผมต้องการหย่า แล้ว อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ นางเอกได้ตัดสินใจขอหย่ากับ พระเอกเพื่อช่วยเหลือสุมา โดยที่พระเอกนั้นก็ยังไม่รู้ความจริง และก็ไม่เข้าใจเหตุผลของนางเอก ซึ่งสุดท้ายแล้วศาลจะตัดสิน ให้พวกเขาได้หย่ากันหรือเปล่า ก็คงต้องติดตามลุ้นกันต่อใน อี พี หน้านะครับ มีความเห็นยังไงกับ อี พี นี้ คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราเอาไว้ และถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใคร กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ